Autonomy is an illusion.
Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ เติมเงินเกมราคาถูกได้วันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้ม จากเกมชั้นนำไม่ว่าจะเป็น League of Legends Valorant League of Legends Wild Rift อาร์ โอ วี พับ จี Mobile เอช โอ เค หรือเกมชั้นนำอีกมากมาย
ป๊าดกะหลายโพด
วันนี้ Jinzwaru ขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งราคาถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินในรูปแบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ richmanshop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ หรือเติมบนเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม กดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลย และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก เติมง่ายเติมสบาย ทั้งโอนธนาคาร บัตรเครดิต แถมมีระบบผ่อนอีกต่างหาก เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติมต้องใช้บริการตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกมกับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ
เอาละครับ เข้าสู่เกมนี้กันมาครับ ผมปิดฉากสุดท้ายใน live stream วันนี้นะครับ เป็นการเจอกันระหว่าง blue team กับ red team ครับ มาดูในส่วนของวูคงนะครับผม Open Fight โอ้โห ชื่อเย็ดเค นะครับผมก็จะเป็นวูคงนะครับ ทารอนครับผมมิลากรอสครับผมคาตาลิน่าครับผมเฮดวีสวิสสองร้อยครับ ตามแมวเองเต็งไคงะนะครับ เป็นตัวของลูเซียนแล้วก็ออนเป็นตัวของโฮปครับซิงค์เป็นสตูปิดเพลเยอร์ครับจินโมริซ่าครับเป็นลีซินครับพิกาบูเป็นแอชครับผมแล้วก็มองคอน่าเป็นบิ๊กโอเชียนแล้วก็วาเลเมียครับ กายหอยเยอะนะครับผมก็จะ
<laughs>
มาไงวะเออนะก็วันนี้ไม่ได้มาอยู่คนเดียวครับ อยู่กับเอ่อน้องสุดที่รักของผมนะครับผมกับผู้การเกมเมอร์ครับ
สวัสดีครับ มากันในเกมที่สามเกมสุดท้ายในวันนี้ครับ อยู่กับผมการเกมเมอร์คนจริงซอยป้อมไม่ซอยคนครับฝั่งเหนือฝั่งตัวพี่จินรู้ด้วยฮะ
โอ้นะครับผมก็เรียกเลยว่าเป็นนักพากย์คู่บุญนะครับผมแล้วนี่ฮะ เอ เอฟ เค ไปหนึ่งครับสำหรับในตัวของ Big Ocean ครับเอาให้ฮะแล้วต้นเกมก็ซูเปอร์เพลเยอร์เดินใส่คาตาลิน่าครับด้วยความเป็นซิงครับวิ่งใส่แบบนี้โดนต่อ damage ไปเจ็บหนักพอสมควรนะ
ผมมองชื่อไม่ชัดเลยพี่
อ๋อไม่ชัดใช่ไหม อ่าเดี๋ยวดูแบบนี้ให้โอ้แล้วกลายเป็น Stupid Player ที่เล่น mid ฮะ อ๋อเดี๋ยวผมต้องไปเอาสายชาร์จมาชาร์จอันเนี้ยไม่งั้นเดี๋ยวชาร์จไม่ต่ออ่ะฝากผู้การหน่อยครับ
ได้ครับมารอเจอนะวันนี้จะเป็นยังไงครับตอนนี้ช่วงสามสิบวิแรกก็ยังไม่มีอะไรมากครับต่างคนต่างฟาร์มกันไปก่อนนะครับผมก็ยังไม่เล่นสุดใจไปสุดจริงกันสักเท่าไหร่ครับก็กูก้ากูกลัวกันอยู่ครับต้องรอดูครับว่าจะไปจบไป
ทางด้าน Stupid Player นะครับ
ลงที่ไหน
เข้าไปทำอะไรในป่าเขานะครับ
เอามาทำไมมาทำไมอินเวดหรือเปล่าแล้วเข้ามาล้ำฉิบฉับไปหนึ่งทีเดินหนีครับเดินหนีเดินหนีหนีหนีนี่ไม่พ้นเราพิษมาเตี่ยวหน้าแล้วเกี่ยวถอยกลับหลังมาแม่แล้วมีโลเด้งขึ้นมาแล้วก็ทำให้รอดชีวิตไม่ได้อะ
อืม ทางสวิสสองร้อยเกือบครับ
ลาลีน่าครับนี่ตามไปเก็บต่อครับ เฮ้ยจะ
เอาละครับ
อย่าเวฟเล่นไปเรื่อยๆครับตอนนี้ทางนั้นเลนล่างครับเหมือนจะมีการปะทะกันหรือเปล่าสองต่อสองอ่ะนี่ทีมซ้ำมาดีโดนล็อกจับเอาไว้แล้วยังไงเล่นไหมไม่เล่นอ่ะ
กลายเป็นมอร์กาน่าเลยครับผมได้วันนี้แล้วนี่ฮะซูเปอร์เพเยอร์เอาให้ครับ first blood มาปุ๊บโดนไหมยาวแลกกลับคืนไปเหมือนกันครับแต่ได้ first blood ไปครับสำหรับตัวของซูเปอร์เพเยอร์ครับแบบนี้เขาเงินนำกว่าเล็กน้อยนะ
เล็กน้อยเล็กน้อยในช่วงหนึ่งนาทีแรกสกอร์เสมอหนึ่งต่อหนึ่งการเงินของนักเรียนทีมนำไปกว่าประมาณ ห้าร้อยเค
หน้าร้อยโกไปเลยครับ ตรงนี้ครับพี่หมวยซ่าครับเอาปูด้านบนไปครับแหลกกับด้านล่างสลับกันไป แต่เหมือนจะมาแก๊งบนต่อครับผม open fight โดนมาแบบนี้ครับต้องยอมจ่ายแฟตเลยครับแล้วมีการแปะมาโดนครับตรงนี้ซัดกันต่อหนึ่งหนึ่งยาวๆกายหอยเยอะครับผมจะเข้าไปช่วยไหมฮะ
กายหอยเยอะ
นะหอยเยอะจัดนะฮะ
ต้องรอดูครับว่าจะเป็นยังไงครับนี่ฮะมาเอาทางด้านปูเหรอครับด้านลีซินนะครับทางด้านจังเกิลในช่วงต้นเกมก็ต้องเก็บ objective ทางด้านหนึ่งเลนได้มากที่สุดแล้วข้างล่างฮะ
ครับ โอ้ย ปิกาบู
โอ้โหแลกกันไปแล้วยังไงฮะออกมาได้อยู่ฮะ
โอ้โหแลกกันไปครับผม support เจอกับ support เลยครับแต่ว่าเหมือนกับว่าในฝั่งของ Red Team จะคุ้มกว่าเพราะว่าดันเป็นในฝั่งของพิกาบูเลยครับที่สังหาร เอ ดี ซี นะครับผม support โดนสังหารไปไม่เท่าไหร่แต่ถ้า เอ ดี ซี ได้ kill ได้เกิดเนี่ยเรื่องใหญ่ครับ
ใช่ครับผมบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดาจริงนะครับผมตอนนี้ก็สกอร์สองต่อสองเหมือนเดิมครับการเงินยังผิดกันแค่ประมาณเท่าเดิมครับประมาณห้าร้อยโกเท่านั้นน่ะ
ต้นเกมก็ชิวๆเลยครับ กันไปเบาๆครับเดี๋ยวรอดู team fight ดีกว่าคือเอาจริงๆถ้าพูดถึง team fight เนี่ยผมเชียร์ฝั่งของทีมสีน้ำเงินนะเพราะว่าสีน้ำเงินเนี่ยเขามีตัวของออนนะครับที่สามารถเปิด ultimate ในการเปิด fight ได้แต่ฝั่งของ red team ถ้าตัวของพิกาบูนะครับได้ยืนยิงฟรีเมื่อไหร่เนี่ยบอกเลยว่า red team ไอ้ blue team ลำบากแน่นอนนะ
ใช่ครับโอ้โหเอาเรื่องจะจัดนะใน teamfight ตอนนี้ต้องรอดูครับช่วงนี้ก็จะเป็นงานแบบว่าแก๊งๆเล่นๆกันไปนะครับเพราะอยู่ในแค่ช่วงสามนาทีแรกนะครับจะเข้าสู่การปะทะใหญ่กันจริงๆเนี่ย
ครับ ห้าที
ถ้าแบบออกันมาเลยจะน่าจะเป็นช่วงห้านาทีที่มังกรนะครับกำลังจะเกิดขึ้นมานะครับในอีกไม่ช้านี้นะครับตอนนี้ก็เป็นการแบบเก็บทุกอย่างเอาไว้เพื่อรอเล่นกันตอนนั้นแหละครับตอนนี้ก็เกี่ยวกันได้ก็เกี่ยวเกี่ยวไม่ได้ก็ฟาร์มกันต่อไปฮะ
ครับ อย่างที่บอกนะครับผมแล้วตรงนี้ครับพยายามเข้ามาเราโดนเปิดมาก่อนครับสำหรับจังหวะนี้ครับเอาสุดแล้ว ulti มาใส่คู่ครับเยอะกลับคืนมาปุ๊บชนไปได้ไปก่อนครับผมตัวแรกครับแล้วยิงฟรีสปอร์ตสำหรับตัวของพิกาบูครับผมแต่ว่าก็ต้องแลกชีวิตกลับคืนไปเหมือนกันครับ
อุ้ย
ulti มาต่อครับมิลากอสจะปิดแบบปิดไม่ได้ครับพิกาบูยิงฟรีได้ kill ไปหนึ่งตัวครับกลายว่าในฝั่งของ red team คุ้มกว่าครับผู้การ
โอ้โห red team ของเราเอาให้แหละครับผมจังหวะนี้นะไปในช่วงสามนาทีครับบอกเลยครับว่าถ้าการเงินนำกว่าในช่วงนี้จะทำให้มีเงินแล้วมีของเล่นมากในจังหวะที่จะเกิดมังกรขึ้นมาอีกไม่ช้านี่ไงและตัวแรกเหมือนจะเป็นมังกรน้ำแข็งใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมมังกรน้ำแข็งมาก่อนครับแล้วนี่ฮะเป็นระบบใหม่นะครับสำหรับหลายคนที่ยังไม่สังเกตนะครับถ้าเราไปเก็บตรงนี้นะจะทำให้ผู้ที่ไปเก็บได้เงินด้วยนะครับนี่คือเงินใต้ป้อมนะครับผมทำให้สามารถ
อ่าเงินใต้ป้อม
ใช่สามารถที่จะไปเก็บแล้วทำให้เวลาอยู่ในเลนแล้วมันไม่ค่อยซึมไงเออสามารถฟื้นขึ้นมาได้ดังนั้นก็อย่าลืมไปเก็บกันด้วยนะครับ
อ่า
แล้วดูซิงดูเล่นครับดูซิงครับดูเขาเล่นนะ
เอา
โอ้โหตัดเข้ามาแบบนี้แต่เยอะไปครับผม damage จัดจ้านอยู่ครับสำหรับฝั่งของ blue team ครับ
โอ้โหยัดทุกอย่างจบไปเลยแหละฮะทางด้านคาตาลีน่าครับมาคู่กันนะครับผมเอาเรื่องฮะ
โอ้ ด้วยความที่ว่าเป็นตัวของทารอนที่จ่าย damage แบบแป๊บเดียวหายไปเลยนะครับผมเป็น assassin ที่น่ากลัวมากดังนั้นถ้าเมื่อกี้ซิงค์วิ่งทันอาจจะยังรอดครับแต่เมื่อกี้ไม่ทันจริงๆครับเข้าใจการเล่นที่ aggressive ครับแต่เขาไม่คิดว่าป่าจะอยู่ตรงนั้นจริงๆนะ
ใช่ครับบอกเลยครับว่าในช่วงต้นเกมฮะตอนนี้จะเข้าสู่ในช่วงห้านาทีแล้วครับอีกไม่นานครับ objective สำคัญในช่วงต้นเกมมาในสองฝั่งได้เจ็ดขึ้นมาแล้วเหมือนจะไปโฟกัสที่หรือเปล่าโดน
อุ้ย
stun เอาไว้ต่อแล้วลีซินเข้ามาชกไปแต่ไม่โดนยังไม่เลิกก็จะเข้าพยายามจะโป๊กันต่อไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ต้องดึงกลับมา
ไม่ใช่โล มาไต่หน้ามา
แล้วเลือกที่จะเปิดลาคาตาลีน่าเข้ามาชุนโปมาโดนเกี่ยวไว้ต่อไม่ได้ดับเดโรตันจังหวะนี้โอ้โหละลายหายอะแม่จังหวะเดียวครับเสียวไปเลยนะจังหวะเมื่อกี้ครับลาติเมตมาไม่โดนใครจังหวะนี้ครับเหมือนจะเปิดช่องให้ทาง
อุ้ย โอ้ เอา
red team เอาทางด้านมังกรให้ได้หรือเปล่าและเรียบร้อยครับเก็บมังกรไม่ได้ทาง red team มาลีซิน
มาด้านบนครับได้ตัวของ Enchant Ensemble Ensemble มานะครับผมก็จะเป็นตัวของ Rift ด้านบนแหละครับสายกันไปแต่ว่าตรงนี้ครับมีการสายเข้ามาแล้วครับผมจะ solo queue กายหอยเยอะครับผมได้ไปหนึ่ง kill แต่เขามาสวนคืนกลับคืนมาสไลด์ไปปุ๊บเรียบร้อยครับผมมีละกรอสเก็บ kill แถมกลับคืนไปให้ครับผมล้างแค้นสำเร็จฮะ
กีฬากรครับมาแก้แค้นให้กับเพื่อนแหละครับผมโดยการเข้ามาที่ข้างหลังจังหวะเมื่อกี้ครับเก็บไปได้สวยๆไปครับตอนนี้การเงินก็สูสีเหมือนเดิมนะครับเหมือนในเกมที่สามก็จะเล่นสีสูสีกันไม่ว่าจะเป็นทั้ง blue team และ red team หรือเปล่านะทีนี้
เมื่อกี้ต้องพูดตรงๆว่าฝั่งของสวิตสองร้อยที่เล่นเป็นคาตาลีน่าชุนโปเข้าไปเนี่ยคือ รีบไปหน่อยนะครับผมอาจจะต้องรอให้ในฝั่งของโฮปเนี่ยที่เป็นตัวแท้งเข้าไปเปิดก่อนถึงจะสามารถได้ครับไม่งั้นอาจจะโดน Dark Binding ของตัวบิ๊กโอเชียนหยุดไว้แบบเมื่อกี้ครับแล้วขยับตัวไม่ได้เลยอะ
บอกเลยว่าขยับไปไหนไม่ได้เลยครับ
ซึ่งในจุดนี้ถ้าเกิดว่ายิ่งแบบตัวของคาตาลีน่าเนาะต้องการความพลิ้วนะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เล่นนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยครับดังนั้นไฟต่อไปคาดหวังแล้วนะครับว่าในตัวของสวิตจะต้องเข้าหลังเพื่อนนะไม่งั้นอาจจะเป็นภาพแบบเมื่อกี้ได้ครั้งนึงครับแล้วดูเขายิงครับเขาซอย
ใช่ครับก็
ไอ้ชายล่อมา
โอ้ยซอยเจ็บจัดโอ้โหโดนแล้วครับสตันมายิงฟรีครับโดดข้ามคือมาก่อนแล้วพยายามจะแทงเข้าไปเล่นต่อไปฟันไปสองทีกับแตกแต่หนีเข้าป้อมไม่ได้และนี่ครับมีการสโลว์ไว้ต่อเดินมาจับตาไปแล้วพุ่งมางัดใครงัดใครหรือเปล่าและเรียบร้อยตีทับไปทีครับตอนหลับสวนกันไปแล้วแทงเข้าไปต่อเลยนี้ครับเก็บไป้ได้ครับบอกกาด้าละลายหายไปก่อนแล้วยังไงยังไงแล้ว
โหยิง วิ่ง โอ
double kill ไปได้ครับเอาเรื่องจะจัดครับคาตารีน่านะครับแผงนิดอยู่แล้วเหมือนกันแต่ทางด้าน jungle ของทางด้าน blue team เข้ามาดึงไปที่หนึ่งแล้วครับบนโดนโถงกลับมาจากก็เลเตะสวนกลับไปแล้วเรียบร้อยแล้วโดนเก็บไปครับโอ้โหทางด้านลิงน้อยหอยสังของเราครับ
บูโค้งก็ไม่รอดเลยครับผมโดนเจโมริซ่าครับผมจัดให้ครับด้านล่างมีไฟใหญ่ด้านบนก็มีการแก๊งเล็กขึ้นมาครับแต่ว่าในฝั่งด้านล่างครับผมด้วยความที่ว่าเป็นตัวของอ่า Enchant Assemble นะครับผมก็จะทำให้ในฝั่งของ Red ไอ Blue Team ครับเสีย First Turret ไปก่อนฮะ
ใช่ครับแล้วนี่อาลีซินนะครับหลังจากมาแก๊งกับเพื่อนแล้วเก็บไปได้พยายามจะเอา
ได้สิ
turret บนให้ได้แต่ต้องแฟดหนีออกมาเหมือนจะมากันไว้ได้อะ
เนี่ยเมื่อกี้ขอไปครับฝั่งของ blue team ได้นะครับผมพูดผิดแต่นี่ฮะอันนี้ได้ชัวร์ครับสำหรับตัวมิลากรอสครับปิดฉากในฝั่งของจิโบริซ่าไปได้ฮะ เอาละครับมาดูตอนนี้เข้าสู่เจ็ดนาทีสี่สิบครับ ตัวของป้อมด้านบนจะรอดไหมแล้วนี่ธนูมาโดนเต็มๆเลยครับผม Enchant Arrow มาแล้วจังหวะนี้ซูเปอร์เพลเยอร์ครับเตรียมตัวจับยกด้านหลังครับโอ้พิษแรงมากเหลือเกินยกไปครับแบบนี้ครับลิงโดนไปแล้วหนึ่งทีพุ่งใส่ข้างหลังแก้เขินไปแล้วกันแล้วจะรอดไหมไม่น่ารอดครับผมกลายเป็นอีกตัวหนึ่งครับออนมายืนรับ
เออ
damage แต่เขามี slow โดนตัวของดาร์กไบดินทุกอย่างแล้วยิงฟรีสปอร์ตพยายามซัดไปกายหอเยอะใจ damage เรียบร้อยครับผมได้ไปอีกหนึ่ง kill ครับเสียไปสามบุคลากรใน fight นี้โดยไม่ได้อะไรเลยครับ
ละลายหายไปแบบจัดหนักจัดเต็มเลยแหละครับผมเสียไปเยอะอยู่เหมือนกันครับทางด้าน
เออ
blue team ในจังหวะเมื่อกี้นะครับผมว่าเป็นช่วงที่ฟรีจัดๆเลยนะครับในจังหวะเมื่อกี้เลยทำให้โดนเก็บไปในจังหวะต่อมาต้องรอดูครับว่าในนาทีต่อไปในช่วงเก้านาทีเนี่ยจะเล่นกันเป็นแนวไหนนะครับผมก็จะเป็นการ blue team ครับที่รอตั้งรับอยู่จังหวะนี้ครับพอการเดินของมอร์กาน่าเนี่ยค่อนข้างขัดคาตาลีน่าได้มากพอตัวเลยทีเดียวนะเพราะว่าคาตาลีน่าเนี่ยเป็นตัวที่ต้องเล่นกับความพิ้วนะครับผมแต่ถ้าโดนซีซีเบรกมาเนี่ยตัวเขาจะจะไม่สามารถขยับไปไหนได้เลยนะครับเหมือนจังหวะที่เห็นกันใน
อืม ครับ เมื่อ
จังหวะเมื่อกี้นะที่โดนมอร์กาน่า stun ไว้
อ่าฝั่งหน้ามังกรด้วยครับแล้วนี่ครับธนูมาแล้วครับผมสำหรับตัว
ใช่ครับผม
Enchant Hero มาจังหวะนี้โดนด้วยครับเกี่ยวสุดท้ายไปได้ตัวของออนมาแบบนี้หยุดจังหวะไหวอยู่ครับแล้วอาจจะไหลล่างต่อเลยไหมครับแล้วนี่ฮะชิ้นแรกครับสำหรับตัวของ support ตัวนี้ครับมอร์กาน่าดันออกเป็นคาถา slow ด้วยครับเรียกกันเลยว่าตัวของสวิตสองร้อยหรือคาตาลิน่าไม่ได้เล่นเลยฮะตอนนี้
ใช่ครับบอกเลยว่าทั้ง slow ทั้งจับได้อะไรได้ครับมอร์กาน่าเกมนี้บอกเลยว่าครบเครื่องกระเบื้องแตกครับทำทุกอย่างมาเพื่อหยุดกันได้คาตาลีน่าไม่ให้เล่นได้จริงๆนะ
โอ้โห โอ้โห
เพราะว่าตัวอย่างคาตาลีน่าเนี่ยถ้าเมื่อใน team fight เนี่ยถ้าตัวเองได้เล่นเนี่ย skill อย่างเดโนตัสเนี่ยมันเป็น เอ โอ อี ด้วยนะครับแล้ว
ครับ
damage เนี่ยค่อนข้างแรงนะครับผมก็อย่าปล่อยให้ได้รำได้เล่นดีกว่านะครับผม
นะ มันเป็นตัวล้ำอะไรครับถ้าล้ำก็ได้เป็นตัวเหนือกฎเกณฑ์หนึ่งตัวนะครับ damage มันเวอร์มากครับแต่จะได้ล้ำไหมอยู่ที่ทีมด้วยครับแล้วตอนนี้ครับมาดูตัวของมังกรครับตัวมังกรต่อไปที่จะได้ครับเป็นมังกรไฟเกิดขึ้นมาแล้วครับผู้การ
ใช่ครับ ใช่ โอ้รอดูครับว่า red team จับอุปกรณ์ตัวที่สองไปได้หรือเปล่าเพื่อชิงความได้เปรียบแล้วชนเข้ามาก่อนโดนแล้วครับไปโดนเข้ามาแล้วเข้ามายัดทุกอย่างไว้แต่ยังหนีแฟดหนีไม่ได้เลือดเหลือเรื่องนี้อยู่แล้วโดนเก็บเข้ามาตุ้มไปอีกหนึ่งทีไล่ชนไล่กลับมาเดโรตันของเดนี่ครับได้ลำแล้วตาติน่าแล้วกดแข่งเอาไว้ต่อวันนี้ครับไล่เข้าไปต่อแลนดิ้งข้างหลังครับจังเกิลของทางด้านเลบูทีมเข้ามาเก็บไว้ได้ครับจังหวะนี้ครับละลายหายไปเลยทีนี้ครับเลือกตีที่ทางด้านมังกรไปเรียบร้อยเหมือนจะเป็น
เฮ้ย เอา
red team หรือเปล่าที่ชนะ fight ใน fight นี้ครับเก็บไปได้ถึงสามฮีโร่แล้วเหมือนจะได้มังกรไปด้วยอะ
เอาละครับผมจิโบริซ่าไม่ยอมปล่อยครับ open fight ตอนนี้เดี๋ยวคุณยอมมาครับผมมีการแปะมาก่อนหนึ่งทีเตะไปไม่โดนครับแต่พยายาม slow อยู่แล้วจ้าเบียจ่ายมาตรงนี้ยังรอดชีวิตอยู่ครับจินโมริซ่าเข้าลึกขนาดนั้นรอดได้ยังไงวะเนี่ย
เอาอะไรล่ะครับเนี่ยยังรอดออกไปได้เลือดเหลือแค่นิดนึงฮะ
โอ้ จังหวะนี้ครับเข้าไปลึกมากเลยอะแต่ยังรอดอยู่นะ
พี่ขยายจอ เปลี่ยนจอให้หน่อยมองไม่เห็น
เอ้าทำไมอะเกิดอะไรขึ้นอะ
ไม่จอมันไม่เป็นเหมือนเดิมอ่ะมันมีขอบเห็นเลย
อ๋อโอเคโอเค ได้ได้ได้พี่แก้ให้พี่แก้ให้ โอเคครับขออนุญาตสักครู่นะครับผมเดี๋ยวเคลียร์ให้ฮะ โอเคครับผมอ่ะเป็นไงบ้างครับแก้แล้วปึ๊บอ่าขออภัยด้วยนะครับ เย
เออดีแหละ
ดีขึ้นแล้วใช่ไหมโอเคครับผมเอาละครับผมมาดูกันต่อครับผมตอนนี้ซูเปอร์เบเยอร์ครับเดินลากเข้าหลังแล้วโดนใส่อย่างเดียวเลยครับพิกาบูโดนรับไปแบบนี้แล้วไหลครับผมคาตาลีน่าวิ่งมาแบบนี้พยายามจะสู้ชีวิตอยู่แต่สตูเป็นเบเยอร์ครับเขาลมควันดักไว้ให้อะ
เดี๋ยว เออลมควัน
โอ้
ลมควันนี่แล้วควันสีเขียวเนี่ยไม่รู้เมาหรือเปล่า
มาแล้ววันนี้เป็นควันสีม่วงครับชิมเมอร์ครับแล้วอติก็มาโดนตรงนี้ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าไม่ตายครับ
เอาเรื่องจะจัดเลยครับนาทีนี้ดูเดือดมากครับแล้วนี่มีการ
โอ้
invade มานาลีซิน
โอ้แล้วนี่ข้างล่างครับ
ไล่กดลูกการต่อ
โอ้ตรงนี้ฮะ
อุ้ย โดนเกี่ยวมางัดกลับมาตรงนี้ยังไงฟรีสปอร์ตสองต่อหนึ่งหรือหนึ่งต่อสองโอ้โหแล้วก่อนนี่ก็มาทีนี้จะหนีรอดหรือเปล่ามันจะยื้อตัวเองไว้และเรียบร้อยโดนเก็บปิดสกอร์ไปแน่นอนแล้ว
โอ้โหซูเปอร์เบเยอร์ครับโดยความที่เป็นซิงค์เป็นตัวที่เล่นยากนะสำหรับผมนะแต่ว่าเขาเล่นออกมาได้ดีมากๆเลยครับสกอร์เขาตอนนี้ครับหก
ใช่
สี่ แปดครับมีทั้ง slow มีทั้งเผาด้วยนะครับผมยิ่งอยู่ในวงก็ยิ่งเจ็บนะครับผมยิ่งอยู่ในช่วงที่ติดตัวของ skill แก๊สก็ยิ่ง slow อีกนะครับผมบอกเลยว่ายิ่งอยู่ยิ่งเจ็บใช่ไหมครับผู้การ
ใช่ บอกเลยครับยิ่งอยู่ยิ่งเจ็บครับบอกเลยก็โดนเขาลมควันอยู่งั้นสุดท้ายก็ไม่ตายสักที
เออ นะครับผมนะ
ตายเมื่อไหร่ไม่รู้
ทำได้แค่คิดถึงเขาอะเนาะ
ทำได้แค่คิดถึงอะแต่ผมชอบนะตัวเองสิงห์มันฮีโร่ที่เล่นยากตั้งแต่ไหนอะไรแล้วแต่เกมเนี่ยเขาตั้งงัดตั้งจังหวะนี่สวยตลอดนะครับผม
โอ้ อืม จ้านะครับผมเราติดซัดมานี่ครับผมกาจะเป็นการ solo queue ครับมิลากรอสสู้หนึ่งหนึ่งกันอยู่แล้วรอดไหมยังรอดชีวิตอยู่ครับแต่ว่าตัวของกายหอยเยอะจะรอดหรือเปล่าโดนซีซีมาแบบนี้ตัวติดไฟด้วยครับผมแล้วจิบอยซ่าไปเก็บ kill ตัวของตาแมวเองได้ครับโอ้โหแล้วโดนเก็บไปแบบนี้ครับกลายเป็น fight ห้าต่อสี่อะไม่มีอะไรเพิ่มเติมอะ
ใช่ครับต้องรอดูแหละครับผมว่าถ้าเป็นจังหวะไฟห้าต่อสี่จะฆ่าเข้ามาแย่ง objective หรือเปล่าหรือจะยอมปล่อยกันต่อไปนะครับผมแล้วตอนนี้ก็เป็นการเงินนะของนาเลทีม
อุ้ยเราเปิดเลย
ที่นำอยู่หลายพันโกเลยครับแล้วเลือกที่จะเปิดเลยครับเพราะความได้เปรียบของตัวเองมีคนเยอะกว่า แล้วเหมือนจะสแกนมาเช็คมาแล้วมาติดบอร์ดแล้วเจอจังหวะนี้มาเช็คไปก่อนแต่ยังยังไม่เข้าเหมือนจะได้บาลอนไปหรือเปล่านะ
มารอน
red team
เฮ้ย
เราถ่วงเอาไว้ต่อแล้วจังหวะนี้โอ้โหแล้วเรียบร้อยผลิตร้านได้เป็นสวยๆไปแล้วเหมือนจะเลือกเล่นตรงนี้ก็โดนเกี่ยวมามันจะมาเพื่อนเหนียวไม้ได้แล้ว
ลาได้
red team แล้วเรียบร้อยตามหนึ่งตัวครับตาริน่าครับชุนโปเข้ามาแล้วไหลเข้ามาต่อคาตาลิน่ามาแล้วเดนโรตัสยัดหน้าไปหนึ่งดอกแล้วตามต่อมาแล้วเลือดอะไรกันนี้ติดพิษเกือบตายต้องหนีไปก่อนเนี่ยแต่เอาให้นะครับผมเอาแล้ว
คาตาไหล เฮ้ยติดพิษ โอ้
blue team ครับได้ทางด้านบาลอนมานั่นเองนะฮะ
โอ้โหเรียกเลยว่าจังหวะการพลิก fight ครับสำหรับในฝั่งของ blue team นะครับผมการตัดสินใจของมิลากรอสครับที่สามารถเข้าไป last shot ตัวของบารอนได้เฉยเลยครับใน fight นี้และนี่ครับผมฝั่ง blue team พยายามจะดันขึ้นบ้านกลางแล้วครับผมแต่แน่นอนว่า red team ไม่ยอมแน่นอนนะ นี่ครับสำหรับหลายๆคนที่รู้สึกว่าพี่ครับทำไมใน patch นี้นะมันรู้สึกว่าตัวของ minion เนี่ยมันถึกจังเลยนะครับมันมี unit พิเศษครับเห็นตัวที่สามไหมครับที่มันเป็นเอ่อเหมือนแต่เป่าวงเนี่ยฮะ มันจะทำการ heal นะครับตัวของ minion ตลอดเวลานะครับผมดังนั้น minion จะไม่ยอมตายง่ายๆครับ
เอาเอาเรื่องจริงครับว่าตอนนี้อะไรก็เปลี่ยนไปเยอะมากแต่ข้างบนมีการท้ากันครับพี่เจนตอนนี้
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้แล้วตรงนี้ครับผมตัวของพยายามรับอยู่ครับสำหรับในฝั่งโฮปแต่ไม่ไหวครับจำนวนเยอะเกินไปครับบิ๊กโอเชียนก็ไม่ตายด้วยครับเรียกเลยว่าตัวของพิกาบูยังคงยิงฟรีอีสปอร์ตอยู่เลยครับแต่ตอนนี้มีการโดดเข้ามาวิลากรซัดไปแล้วหนึ่งตัวครับผมหายไปเลยครับสำหรับตัวของจิมโมริซ่าครับแล้วตรงกลางตรงนี้ตัวของซูเปอร์เพเยอร์ครับวิ่งไล่ใส่ตัวของโอเพนไฟครับ โอ้แต่ว่านี่ฮะมีการเสียป้อมไปเรื่อยสำหรับฝั่งของ Red Team ด้วยความที่ว่าป้อมเนี่ยฮะมีขออภัยครับตัวของ minion เนี่ยดันป้อมได้ดีมากๆเลยครับผู้การครับ
ใช่ครับเอาเรื่องจัดๆนะครับตอนนี้อาการเงินของด้าน blue team เริ่มไล่มาแล้วนะครับผมแต่ทางด้าน red team เราก็ยังฉีกอยู่เหมือนกันด้วย score kill ที่อยู่ สิบหกต่อยี่สิบสี่ ตอนนี้ในช่วง สิบสี่ นาทีครับในอีกไม่นานครับกำลังจะเข้าสู่สิ่งช่วงสู่สำคัญในเกมครับว่าในช่วง late game เนี่ยใครจะทำได้ดีกว่ากันนะครับเพราะมังกรตัวที่สามตอนนี้มาเรียบร้อยเลยครับเป็นมังกรดินนั่นเองฮะ
โอ้โหมังกรดินมาแล้วครับผมใน fight นี้ครับมารอดูครับผมว่าในฝั่ง Red Team Blue Team จะได้แต่ Red Team อยากได้แน่นอนแต่ Blue Team ต้องไม่ให้เท่านั้นครับมาดูมาจังหวะนี้ลาดไม่ได้ครับผมแล้ว ulti เข้ามาซัดโดนไหมไม่โดนจุดตัวเดียวครับเมื่อกี้ติดตัวของแบ็กชิลครับทำให้ไม่สามารถยกขึ้นฟ้าได้ครับผู้การ
ใช่ครับเอาเรื่องจัดนะครับผมก็ไม่ยอมให้ได้ถึงสามมังกรเลยหรือเปล่านะครับในจังหวะเมื่อกี้
ครับผม เดี๋ยวไม่งั้นถ้า
ก็ต้องมาแยกไป
ถ้าได้ไปก็ได้มังกรน้ำแข็งที่เป็น buff พิเศษขึ้นมามันจะโกงเกินไปครับ
ใช่ครับก็ต้องพยายามตัดกันไว้บ้างนะครับแต่ด้าน
อืม
blue team ก็ต้องหาทางสู้ในรูปแบบของตัวเองครับเกมนี้
ครับโอ้ยตรงนี้
นะครับผมอุ้ยแล้วยิงมาสไลด์ไปหนึ่งทีนะลูเซียนแล้วตามมาปับปุ๊บปับปุ๊บปับไหมและไปครับเข้าไปที่ข้างหลังต่อแต่โดนก็ได้เบรกไว้ต้องออกมาก่อนแล้วนะครับตานีน่า
โอ้ เออ
แล้วนี่ครับลิงครับแยกร่างมาแต่ก็ยังเป็นร่างปลอมรอเวลาจะเล่นแล้วยังไงครับปาดมาแล้วและเรียบร้อยครับไปแล้วหายไปหนึ่งเก็บไปหนึ่งแล้ววูคองจังหวะนี้เหมือนเดินไปรับ
มิลากอส
damage ฟรีโดดไปหนึ่งทีครับวาลาจิเมียเก็บไปได้แล้วมาแล้วไปชนไปหนึ่งทีแต่ไม่โดนใครครับตรงนี้ไปเคแปดสี่มาก่อนและโดนยิงเอาไว้ด้วยจากระยะไกลด้วย
หก สอน โอ้หยุด
arrow ของ เอ ดี ซี นะครับผมของทางด้าน
โอ้ พิกาบู
blue team นะครับผมพิกาบู
โอ้ นะพิกาบูยิงซอยฟรีมากครับแล้วการจะเก็บ damage สำหรับตัวของกายหอยเยอะครับสามารถที่จะพลิกกลับคืนมาได้ครับแล้วดูครับไม่รอเลยครับผมปิดบ้านเลยครับผู้การโอ
ปิดเกม เอาแล้วครับยิงซอยป้อมไปซอยคนครับโฟกัส
้
target ครับเก็บ turret ทั้งหมดมาแล้วปิดได้ยันป้อมในรอบนี้เป็นหน้า blue team ครับเก็บไปได้ในเกมที่สามอ่ะ
เลเล red team พี่ขอไป
เรื่องทีมเอ้า
red <laughs> team นะครับผม red team เขาดันลงมาเออนะครับผมต้องขอไว้ด้วยอ่านะครับผมก็ได้ไปอะ
ทำไมผม
เห็นสลับฝั่งเหรอ
ทำไมสีสีสีในจอผมมันเห็นไม่เหมือนกันวะพี่
โอเคไม่แปลกไม่แปลกเข้าใจได้นะครับผมอ่ะยังไงก็ red team ได้ไปนะครับผมผมบอกแล้วว่าถ้าพิกาบูที่เล่นเป็นแอดอะถ้าแอดมันได้ยิงฟรีอะผู้การ
เออ โอเคโอเค เห็นละเห็นละ
มันจะเป็นภาพอย่างนี้ไงนะครับผม
เอาเรื่องครับ ยิงโคตรฟรีเงินก็เยอะรวยก็รวยนะครับผมบอกนี้เกมนี้แอดแบบว่าคือต้องชมซิงค์แหละครับผมว่าในการทำแต่ละจังหวะ
อืม
fight เนี่ยคือทำให้เพื่อนน่ะได้มีช่องว่างให้เล่นเยอะมากนะครับผมมอร์กาน่าเกมนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับผมที่คอยขัดคาตาลิน่านะครับผมไม่ให้ได้ลำได้ง่ายๆเลยเกมนี้เห็นคาตาลิน่าลำไม่ได้เท่าไหร่เองนะเพราะว่าโดนขัดตลอดเวลานะการจะเข้าเล่นเนี่ยมันมันเสียจังหวะหลายจังหวะเหมือนกันนะครับเพราะว่า
อือฮึ
combo คาตาลิน่าก็ไปถ้าไม่ได้ไหลเนี่ยมันก็ไปต่อไม่ได้
นะครับผมก็ตามนั้นเลยครับก็ถือว่าเก่งกันทั้งคู่นะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ชนะก็ต้องมีผู้ชนะผู้แพ้เนาะ
ใช่ครับ อ่าใช่แล้วครับ
ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับและเพื่อนนะครับผมไม่อยากพลาดข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift และเกมอื่นของค่าย Riot ก็สามารถกดไลค์ที่เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับ และเกิดเพื่อนนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกมสำหรับเกม League of Legends Wild Rift ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม ดับเบิลยู ที ซี Wild Rift Thailand Community Community ดีๆ ที่ไม่มีแขวน Community สังคมดีๆสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับแล้วก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Jinzwaru Crew ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า